ไฮของเราว่าคุณฟังอยู่ในตอนนี้นะ คุณมีธุรกิจอะไร คุณขายอะไร เป็นร้านเสริมสวยร้านอะไรก็ช่าง เราจะช่วยกันโฆษณาในกลุ่มของเรานะ แล้วก็อยากขึ้นมาสร้างตัวตนวันนี้ก็มั่นใจว่าพี่เอื้อลองส่งคลิปนี้นะคะ มีญาติพี่น้องพี่เอื้ออยู่เราส่งคลิปนี้เข้าไปในกลุ่มในตลาด กลุ่มในเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเราเนี่ย คือวันเนี้ยสิ่งที่พี่เอื้อได้ทำอ่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนป่วยทั้งโลก ก็ใช้คำโลกนะ บางคนเป็นเบาหวานความดันนิดๆหน่อยๆนะ พี่พิมพ์ พี่เอื้อบอกบอกเบอร์โทรให้อีกนิดนึงละกัน อ่ะหนูจะพิมพ์ให้
ศูนย์แปดเก้า
เก้า
สี่ห้าสาม
ห้าสาม
เก้าเก้าสามหก
เก้า เก้าสามหก อันนี้พี่เอื้อนะคะ พี่เอื้อนะคะ ทุกคน พี่เอื้อนะ พี่เอื้อชุมพรนะคะ ชุมพร ใครนะคะ ที่ต้องการอาหารสัตว์ อ่า อย่างนี้เลยละกัน อาหาร อาหารสัตว์นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งปันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพลังกำลังใจของเราเนี่ยจะส่งผลให้กับพี่เอื้อมีความสุข และก็สิ่งที่พี่เอื้อขึ้นมาบอกพี่ๆน้องๆให้กำลังใจเป็นปณิธานให้กับหลายๆคนนะเป็นวิทยาทานให้กับคนที่กำลังป่วยเนี่ยก็ว่าได้บุญมหาศาล เราต่างคนต่างสร้างบารมีด้วยกันในวันนี้นะพี่เอื้อเนาะ พี่เอื้ออยากจะพูดอะไรนะคะพี่ว่าการขึ้นมาไลฟ์แบบเนี้ยมันไม่ได้น่ากลัวเลย หลายคนไม่กล้า หลายคนไม่กล้าเลย พี่เอื้อมีความมั่นใจอะไรคะถึงแบบว่าฉันไม่ได้กลัวเลยกับกับการที่จะขึ้นมาไลฟ์สดแบบนี้ค่ะ
ก็เห็นหน้าพี่ก้อยทุกวัน เห็นหน้าโค้ชดาทุกวัน เห็นน้องพรติดใจ ก็อยากขึ้นมั่ง
เออ ยังไงก็มีพวกอยู่ใช่ไหมพี่
<laughs> ค่ะ มั่นใจค่ะ
อืมค่ะพี่ แล้วเห็นพี่เอื้อบอกว่าเดี๋ยวจะมีผลวันไหนนะที่เราจะมาบอกเราอีกทีจะมาตรวจอะค่ะ
วันที่ยี่สิบสามกันยาค่ะ ไปทำซีทีสแกนแล้วก็ผลออกมาวันที่สองตุลาค่ะ
อืม ก็ ก็ฝากบอกกับพี่น้อง พี่น้องในกลุ่มอภิจิตไฮของเราทุกคนนะคะ เอาว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบเบียดเบียนใคร เอาที่สะดวกนะ พี่เอื้อก็ภาระ หนักอยู่ป่วยด้วยนะคะ แล้วก็นั่งขายของอยู่กับบ้าน เห็นพี่เอื้อพูดว่าได้กิน อาหารเสริมของเราเนี่ยวันละซอง ซึ่งก้อยเองของก้อยกินน่ะอย่างเงี้ยก้อยกินวันละสี่ซองนะคะ แล้วก็เอามาพอกหน้าด้วยนะ ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนค่ะ คือเราช่วยด้วยนะ เราเราร่วมด้วยช่วยกัน เราต้องการเราอยากให้นะคะ พี่เอื้อ ได้มีโอกาสได้ทานนมของเราเนี่ยเต็มสูตรเลยเต็มสูตรเลยนะพี่เอื้อไม่ได้ดูถูกพี่เอื้อนะคะแต่เรากำลังจะบอกว่าเราอยากจะแบ่งปันกันนะเล็กๆน้อยๆใครที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคนคะไม่ต้องมาแบบเยอะแยะมากมายหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีที่ฟังอยู่ในวันนี้นะคะถ้าเกิดเราสามารถที่จะให้พี่เอื้อทานแบบครบโดสจริงๆนะคะมันจะเป็นบารมีมากๆเลยนะคะ อันนี้ใครใครอนุโมทนาด้วยกันนะคะพิมพ์คำว่าสาธุพี่เอื้อปลอดภัยสุขภาพแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็หลายคนนะหลายท่านก็มีมีเรื่องของหลายๆเรื่องที่กำลังจะบอกวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดค่ะทุกคน พลังและกำลังใจสำคัญที่สุดพี่เอื้อทุกว่าไหมคะกำลังใจสำคัญไหมพี่เอื้อ เนาะกำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ
อาหารเสริมด้วย
ก็ก่อนที่ อาหาร เสริม พี่ตะกรก็ได้ได้ได้คุยกันแล้วล่ะนะพี่ตะกรก็คือเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่เราจะผลักดันกันว่าเราตั้งใจว่าพี่เอื้อนะคะแม่ไก่ก็อยู่ที่นี่นะ พี่เอื้อ จะต้องได้กินนมครบโดสอย่างแน่นอนไม่ใช่กินวันละหนึ่งซอง นะคะ กำลังกำลังหาแนวร่วมอยู่ค่ะพี่เอื้อนะคะกำลังหาแนวร่วมใครใครเห็นด้วยใครเอาด้วยพิมพ์คำว่าเอาด้วยค่ะไม่ใช่เอาด้วยไม่น่าเกลียดช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะทุกคนเขียนว่าช่วยด้วยค่ะ ช่วยกันดีกว่าช่วยด้วยเหมือนกันขอร้องนะ ขอช่วยกันค่ะอ่าอย่างนี้ดีกว่านะคะเอาคนที่พร้อมนะเราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะเอาคนละนิดละหน่อยไม่ได้เอาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวก็จะขอเป็นเป็นอ่าศูนย์รวมนะว่าเราก็จะเอาคนละนิดละหน่อยแล้วก็ก็กล่องหนึ่งมันก็ไม่กี่บาทนะเดี๋ยวเราจะร่วมด้วยช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกันว่าอย่างน้อยๆเดือนหนึ่งพี่เอื้อน่าจะได้วันเดือนละกี่กล่องหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยกำลังใจมีให้กันเสมอใช่ค่ะนะคะช่วยด้วยกันน้องน้องอ่าน้องอ่านั่นมาแล้วน้องเล็กมาน้องน้องอะไรนะรัตดานะนะคะก๋วยเตี๋ยวจากเชียงรายนะช่วยด้วยค่ะขอบคุณจีรนาถนะขอบคุณมากๆเลยนะที่ไม่ได้อ่านนะคะอันนี้อันนี้ไม่ได้อะไรได้อะไรนะทุกคนค่ะแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอภิจิตไหของเราที่เราก็ไม่ได้ดูถูกถือว่าไม่ได้ดูถูกพี่เอื้อนะแต่เราจะแบ่งเบาเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันก้อยก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะที่เรา จะช่วยกันนะเราจะช่วยรวบรวมแล้วก็ ให้พี่เอื้อได้มีสุขภาพดีและคนที่ใช้อาหารอาหารสัตว์อยู่แล้วอย่าลืมนะคะว่าเบอร์นี้ค่ะที่คุณต้องการอาหารสัตว์แถวแถวชุมพรหรือคนที่อยู่ใกล้ๆก็ขอแบ่งแบ่งแบ่ง ช่วยเป็นบารมีทานด้วยกันแบบเนี้ยช่วยกันวันหนึ่งนะคะคลิปนี้อาจจะเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านที่กำลังป่วยอยู่หรือคนที่มีผู้ป่วยอยู่วันนี้นะใจจริงนะไม่ได้มาเรื่อยไรนะจริงๆนะเป็นการเพิ่มกำลังใจเราช่วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันใครสนใจอยากจะเพิ่มพลังช่วยกันจริงๆนะเราก็จะไปคุยกันในห้องสร้างตัวตนหรือคนที่อยากจะช่วยโดยตรงเลยนะคะในนี้นะคะก็เบอร์พี่เอื้อก็อยู่เบอร์พี่เอื้อก็อยู่โดยตรงเลยค่ะทุกท่านคะเป็นกำลังใจให้กับพี่เอื้อขอบคุณพี่เอื้อนะ แล้วก็ก่อนจบนะคะพี่เอื้ออยากจะส่งต่อเรื่องอะไรอีกไหมคะพี่
ไม่ไม่ทราบจะพูดอะไรแล้วอะค่ะมันตื้นตันใจไปหมดเลย
รู้สึกดีไหมพี่เอื้อรู้สึกดีไหมคะ
ดีค่ะ
รู้สึกดีเนาะ ก็ ก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่เอื้อนะคะแล้วก็หวังว่า หวังมากๆว่าผลของวันที่ยี่สิบสามนะให้หนึ่งกล่องโค้ชดาโอ้โค้ชดาให้หนึ่งกล่องแล้วค่ะขอบพระคุณมากโค้ชดานะคะขอบคุณมากนะคะโค้ชดาค่ะอนุโมทนาสาธุทุกคนค่ะพิมพ์คำว่าอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะโค้ชดาให้มาหนึ่งกล่องแล้วนะคะทุกคนค่ะพิมพ์คำว่าอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะคนทุกคนอื่นอย่ากดดันนะไม่มีคือไม่มีนะเราช่วยกันพอเท่าที่ช่วยได้นะเราช่วยกันเท่าที่เราช่วยได้นะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีทางช่วยกันเดี๋ยวมีทางช่วยคือก้อยตั้งใจว่าอยากให้พี่เอื้อ คือก้อยอ่ะยังกินสี่ซองเลยอ่ะแล้วเราได้แบบนี้เลยอ่าแล้วเราก็เอามามาร์กหน้าด้วยคือนมคอลลาเจนแล้วใช้สเปรย์ตอนนี้สเปรย์หมดวันนี้นมเพิ่งมา <laughs> ขาดนมไปสามวันอันนี้นมเพิ่งมาตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะที่พี่เอื้อพูดนะคือตัวนี้นะคะแล้วก็ น่ะเดี๋ยวเราคุยกันมีต่อรอบหน้าถ้าก็เราเชิญพี่เอื้อขึ้นมาเราเราจะเชิญพี่เอื้อขึ้นมายินดีที่จะมาให้เป็นอ่านี่ของเราอีกไหมคะพี่เอื้อยินดีขึ้นมาให้กำลังใจเราอีกไหมคะ
ขึ้นได้ค่ะ อ๋อเออจะบอกด้วยค่ะว่า เออก็ทานนมไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้เออก็ได้นมฟรีมาทานแล้วนะคะสามกล่อง
จ้า
นี่ค่ะธุรกิจตอนนี้ ใจ สู้หรือเปล่า
นะเดี๋ยว
ไว้ ไม่บอกมาไม่สู้ก็ต้องสู้เลยค่ะทั้งแม่ทั้งยายดันขนาดนี้นะคะพี่
อ๋อพี่ธกรบอกว่าพี่ธกรช่วยห้าห้าเหรียญอ่า
คุณ
พี่ธกรช่วยมาห้าเหรียญขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราจะรวบรวมไปที่ไปที่พี่เอื้อนะเดี๋ยวเราจะรวบรวมไปที่พี่เอื้อขอบคุณค่ะเรา ไม่ได้รับเป็นเงินนะเรารับเป็นเหรียญนะแล้วก็ช่วยกัน <laughs> สุดยอดมากขอบคุณค่ะพี่นกรค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณก็เดี๋ยวก็ช่วยด้วยเดี๋ยวก็ช่วยด้วยค่ะพี่เดี๋ยวเรารวมกันนะคุณดาได้มาแล้วหนึ่งกล่องดูอยู่นะคะมีมีใครช่วยอยู่นะคะสุดยอดค่ะอร่อยค่ะคุณปิยมาพรนะคะ วันนี้เนี่ยพี่เอื้อบอกว่ามาที่แรกไม่เคยตั้งใจที่จะทำธุรกิจใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
และตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้อยากจะทำค่ะ
อืม อย่างน้อยได้กินกินของฟรีแล้ว
พรุ่งนี้สิบโมงก็เข้าไปหาโค้ชดาแล้วค่ะ
ใช่ตอนนี้รู้ไหมว่าพี่เป็นไอดอลของคนขึ้นตั้งแต่วันแรกวันนั้นนะพี่เป็นไอดอลของคนหลายๆคนทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักพี่เอื้อ พี่รู้ไหมรู้ตัวไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เอื้อ น่ารักทุกคนค่ะส่งหัวใจรัวๆฮะส่งหัวใจ ดวงใหญ่ๆให้กับพี่เอื้อหน่อยค่ะส่งหัวใจแล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะพี่เอื้อบอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่เอื้อค่ะเป็นกำลังใจให้พี่เอื้อนะคะเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้พี่เอื้อส่งหัวใจพี่เอื้อเอ้ยหัวใจมารัวๆเลยค่ะพี่หัวใจมาเยอะแยะมากมายเลยก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจจากน้องสาวในวันนี้แล้วก็พวกเราทุกคนในกลุ่มอภิจิตไฮนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะก็เชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ทางบ้านหรืออาจจะฟังคลิปอยู่แชร์กันแชร์ทุกคนหาช่วยกันแชร์เข้ากลุ่มของผู้ป่วยหรือกลุ่มของใครก็ได้นะคะเป็นกำลังใจขอบคุณโค้ชดามากๆโค้ชดาเป็นคนที่ที่จิตใจดีมากๆนะโค้ชดาให้หนึ่งกล่องนะโค้ชดาให้หนึ่งกล่องนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะวันเนี้ย พี่เอื้อ เป็น เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยที่ไม่ว่าจะป่วยมากป่วยน้อยก็ตามเนี่ยมันมีความสุขเห็นหน้าพี่เอื้อแล้วมีความสุขอ่ะก็ทำไมอยากคุยแบบนี้ทั้งนานถ้าไม่กลัวว่ามันดึกนะหนูจะคุยกับพี่ทั้งคืนเลยนะ <laughs> นี่คือชั่วโมงนึงนะพี่ที่คุยกับพี่เอื้อมันแป๊บเดียวเองเนาะมันแป๊บเดียวเองฝากความคิดถึงหาเฮียด้วยนะขอบคุณด้วยนะพี่เอื้อวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่เอื้อคะขอบพระคุณค่ะ ร้องเพลงนิดนึงได้ไหมร้องเพลงนิดนึงได้ไหมใจสู้หรือเปล่าหนึ่ง
ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมก็
มา โอกาส
เราไม่เป็นแล้วค่ะ
ขอ ขอบคุณพี่เอื้อนะคะของเราก็จะมีความสุขกันแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะพี่เอื้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยืนยันว่าพี่เอื้อเป็นผู้ป่วยจริงๆและผมขึ้นจริงๆนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตกดลงนะ
สวัสดีค่ะ
ชอบรอย ขอบคุณค่ะชอบรอยยิ้มอ่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนเป็นเหมือนก้อยไหม ทุกคนเป็นเหมือนก้อยไหม คือ คือรู้สึกยังไงดีกว่ากับกับที่เราได้คุยกับพี่เอื้อ กับสิ่งที่มันเป็นไปตามแบบเนี้ย ก็ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเอาใจช่วยพี่เอื้อขอให้พี่เอื้อได้ขายอาหารสัตว์ซึ่งเป็นธุรกิจของพี่เอื้อที่อยู่ชุมพรขอทุกคนนะที่อยู่ได้ยินก้อยอยู่หรือว่าอยู่แถวชุมพรช่วยกันอุดหนุนพี่เอื้อนะคะแล้วก็อย่างน้อยๆก็คือต่อยอดเอ่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันขอบคุณโค้ชดาขอบคุณพี่ทากรขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เราจะมีจิตใจเป็นกำลังใจให้พี่เอื้อส่งหัวใจทักทายพี่เล็กอ่าพี่เล็กกำแพงเพชรนะคะวันเนี้ยนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะน้องรักของพี่เอ่อคุณอานุชอะไรนะคะคุณนุชอะไรนะคะก็ขอบคุณนะคะก็อาจจะอาจ อาจอาจจะคุณหนุ่ยใช่ไหมคะคุณหนุ่ยใช่ไหมคะถ้าก้อยอ่านผิดก็ขออภัยขออนุญาตย้อนนะขอบคุณที่แบ่งปัน ให้ผู้อื่นได้ฟังนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะพี่คุณโค้ชดาขอบคุณพี่เอื้อจากหัวใจขออนุญาตย้อนดูอ่าอ่าคอมเมนต์นิดนึงนะขออนุญาตคอมเมนต์ดูคอมเมนต์นิดนึงนะเป็นกำลังใจให้น้องรักของพี่นะคะพี่หนุ่ยใช่ไหมคะพิมพ์ชื่อให้ก้อยด้วยนะคะก็ทุกคนให้กำลังใจกับพี่เอื้อหน่อยนะคะก้อยเห็นแววตาแล้วคือมันไม่ใช่ผู้ป่วยเลยถ้าไม่บอกจะไม่รู้เลยพลังของพี่เอื้อนะมีมากกว่าคนที่แบบสุขภาพแข็งแรงอยู่วันนี้พวกเราค่ะอย่าเพิ่งท้อเราอย่าเพิ่งท้อนะคะว่าไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามวันนี้เห็นพี่เอื้อเป็นตัวอย่างไหมคะว่าไม่ว่าจะมีหนี้สินตั้งสี่ห้าล้านผ่านได้แล้วนะผ่านได้แล้วบ้านจะโดนยึดแล้วในฐานะที่เราก็เป็นคนที่รู้เรื่องและกำลังป่วยท้อแท้คีโมไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้วสิ่งที่เห็น มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะคะทุกท่านมันเพราะอะไรคะถ้าเราเป็นลูกศิษย์จิตประภัสสร ทุกอย่างไม่ใช่ เรื่องบังเอิญทุกอย่างเป็นวาระกรรมทุกอย่างเป็นเรื่องของกรรมเป็นเรื่องของอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ในพิจิตรไฮของเราถ้าวันนี้ไม่ว่าจะ อริยสัจสี่ที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้เรากำลังปฏิบัติใช้หลักยึดของ คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจิตประภัสสรวันนี้สิ่งที่เราได้ในขณะนี้แต่ตอนนี้แม้ไม่ใช่ร้อยนะแต่เราได้เยอะมากทุกท่าน ไปต่อเลยดีกว่าเมื่อสักครู่หนึ่งเราเจอแล้วนะคะเราเจอคนที่กำลังป่วยอยู่ขณะนี้และดูพลังจิตและพลังหัวใจของท่านดิและท่านก็ปลาบปลื้มในกลุ่มอภิจิตไฮของเราเหลือเกินวันนี้ทุกท่านจะได้เจออีกเคสหนึ่งนะคะวันนี้อะไรก้อยทำอะไรทำไมเอาผู้ป่วยมานั่งคุยก็ต้องการให้มาส่งกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้หรือว่าไม่รู้จะไปไหน ก็มาจบอยู่คำที่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้วันนี้เราจะได้อีกเคสตัวอย่างหนึ่งที่เป็นวิทยาทานก็อายุเยอะแล้วนะคะนั่นหนักกว่าพี่เอื้อเพราะท่านบอกว่า เป็น มะเร็งถึงสามมะเร็งในตัวเองนะมีมะเร็งมดลูกเต้านมแล้วก็มะเร็ง ลำไส้ <laughs> ก็จำไม่ได้มะเร็งลำไส้อยู่รอดมาได้อย่างไรและที่สำคัญที่สุดเธอก้าวข้ามจุดนั้นมาด้วยพลังตอนนี้เธอเป็นจิตอาสาที่จะส่งพลังแบบเนี้ยให้กับคนที่เป็นผู้ป่วยหรือกำลังจะป่วยหรือญาติผู้ป่วยอยู่และหลักการใช้ชีวิตหลักการที่เขาอยากจะส่งต่อเนี่ยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะท่านก็บอกแล้วว่าท่านน่ะหายแล้วจากการเป็นมะเร็งและท่านก็ได้มาเจอท่านได้มาเจอ ไฮเวิร์กช็อปท่านได้มาเจอที่สำคัญที่สุดท่านบอกว่าถ้าพี่ไม่ได้เจอกลุ่มอภิจิตไฮป่านนี้เนี่ยอะไรก็หยุดพี่ไม่อยู่แล้วท่านขอบคุณมาตลอดเวลาว่ากลุ่มอภิจิตไฮเป็นกลุ่มที่ทำให้พี่น่ะมีความรู้สึกว่าพี่มีคุณค่าแล้วพี่อยากจะเดินต่อนะแล้วคนป่วยเนาะ เป็นมะเร็งอันเดียวก็คือแย่แล้วว่าเป็นสามแล้วคนป่วยร่างกายจะเป็นขนาดไหนจิตใจจะเป็นแบบไหนท่านสูญเสีย ท่านบอกว่าสูญเสียทุกสิ่งอย่างหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองความเป็นของตัวเองและท่านพูดมากับก้อยวันนี้อยู่คำหนึ่งท่านบอกว่าพี่ยังขอบคุณนะก้อยน้องก้อยคะพี่เหลือลมหายใจไว้อยู่และท่านก็หันตัวเองเข้ามาปฏิบัติและท่านก็ได้มาเจอหลักของจิตประภัสสรในไฮเวิร์กช็อปวันนี้ทุกท่านคะพิมพ์คำว่าแม่พิมพ์พลังบวกให้ก้อยหน่อย พร้อมกับส่งหัวใจรัวๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่พิมพ์พลังบวกเราจะได้รู้ว่าคนสูงวัยกับการผ่านโรคร้ายมาถึงสามครั้งในตัวเองแล้วลุกขึ้นมาเป็นอ่าเป็นกำลังใจเป็นพลังให้กับคนที่กำลังป่วยอยู่ในตอนนี้นะก้อยจะแอบไปดูนะพิมพ์คำว่าแม่พิมพ์พลังบวกให้ก้อยหน่อยนะคะ วันเนี้ยหลายท่านแชร์ไปให้กับคนป่วยหรือให้หลายๆคนนะคะได้ดูอยู่อ่ะเป็นอะไรที่ได้บุญมหาศาลดูว่าพลังและกำลังใจจะเป็นแบบไหนวันนี้ก้อยไม่เห็นแม่พิมพ์พลังบวกน้องระดามาแล้วใช่ไหมลูกพิมพ์ส่งหัวใจให้แม่พิมพ์คนละตอนนี้ดูอยู่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดท่านนะขอหัวใจคนละสิบดวงก้อยขอหัวใจคนละสิบดวงค่ะเคาะเคาะหน้าจอเคาะหน้าจอสิบดวงตั้งตั้งตั้งให้ฟีดให้กำลังใจแม่พิมพ์พลังบวกนะคะพิมพ์คำว่าแม่พิมพ์พลังบวกและส่งหัวใจให้กับแม่พิมพ์คนละสิบดวงให้ก้อยหน่อยแม่พิมพ์พลังบวกถ้าแม่พิมพ์ดูอยู่นะคะมาแล้วใช่ไหมคะใครเป็น เอฟ ซี แม่พิมพ์พิมพ์คำว่า เอฟ ซี แม่พิมพ์ค่ะ เอฟ ซี แม่พิมพ์นะคะลองดูนะคะว่าวันนี้ แม่พิมพ์พลังบวกอยู่ไหมคะ แม่พิมพ์พลังบวกพิมพ์ขอบคุณมากนะขอบคุณพี่มายุราร้อยเอ็ดขอบคุณพี่ธกรนะคะขอบคุณคุณจิรนาถค่ะขอบคุณขอบคุณโค้ชดานะขอบคุณหลายๆท่านที่ก็ไม่ได้อ่านวันนี้ไม่ได้อ่านใครข้ามใครไปก็พี่เล็กพี่เล็กกำแพงเพชรนะคะขอบคุณขอบคุณคุณวิยามาพรนะคะก็ ใครอยู่แม่พิมพ์อยู่ไหมคะถ้าแม่พิมพ์อยู่ ส่งส่งเสียงส่งซิกนะขอขอขึ้นช่องกับก้อยมาได้เลยแม่พิมพ์กดขอขึ้นช่องได้เลยค่ะแม่พิมพ์อยู่ไหมคะแม่พิมพ์พลังบวกบวกใช่ค่ะคุณจุติมาคนใหม่ใช่ไหมคะแม่พิมพ์พลังบวกค่ะคุณจุติมาอยู่ที่ไหนคะอยู่จังหวัดไหนคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ แม่พิมพ์อยู่ไหมคะทุกคนอ่าใครลองตามหาแม่แม่พิมพ์อยู่ไหมอ่าอยู่ไหมคะแม่พิมพ์ แม่พิมพ์พลังบวกอยู่ไหมคะ <coughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะค่ะแม่พิมพ์แม่พิมพ์ขอขึ้นช่องเลยค่ะแม่พิมพ์ขอขึ้นช่องได้เลยค่ะค่ะทุกคนส่งพลังจิตให้กับแม่พิมพ์นะว่า <coughs> เป็นขนาดนี้แล้วเข้มแข็งได้ขนาดไหนนะส่งพลังให้กับแม่พิมพ์ก็จะกดรับแม่พิมพ์กดใหม่ค่ะหายไปแล้ว สัญญาณมีไหมคะ แม่พิมพ์ออกไปใหม่นะคะแล้วก็เข้าช่องใหม่ค่ะแม่พิมพ์ขา แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ออกไปใหม่แล้วก็เข้าช่องใหม่นะคะตอนนี้ใครเข้าไปดูในห้องกลุ่มอภิจิตให้หน่อยว่าใครใครดูในกลุ่มอภิจิตเห็นไหมเห็นไหมคะในกลุ่มอภิจิตเออก้อยสิดูตรงนี้นะโอเคขออนุญาตเชิญแม่พิมพ์นะคะ อ่า ขออนุญาตเชิญนะก้อยน่ะใจ <laughs> ลุ้นตลอดเลยนะคะอ้าวถูกปฏิเสธแม่พิมพ์ปฏิเสธไปแม่พิมพ์เข้ามาใหม่นะคะทุกคนส่งหัวใจให้หน่อยนะส่งหัวใจให้หน่อย ตั้งกล้องค่ะ <laughs> มีปัญหาเรื่องตั้งกล้อง ได้อยู่เนาะ ทักทายสวัสดีค่ะดูผมสิเนี่ย <laughs> วันนี้ขออภัยค่ะมาช้ามาช้านิดนึงก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเฟซแล้วก็เปลี่ยนเวลาด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่แม่พิมพ์นะคะแม่พิมพ์พลังบวกนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะขอตั้งกล้องตั้งกล้องไม่อันนี้อีกแล้วก็มีปัญหาเรื่องตั้งกล้องจัง ได้อยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวก้อยขออนุญาตนะคะ อ่ายังหาไม่เจอ สวัสดีค่ะพี่ปิยมพรค่ะสวัสดีค่ะเสียงก้อยชัดไหมคะพี่ เสียงชัดเนาะ